คลิปนี้ Besty TV จะพาทุกคนไปเที่ยวที่วอนแดซองนะคะ จังหวัด Kanchanaburi ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Besty TV ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ตอนหน้าก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ติดตามชม Besty TV กันนะคะ